จริงๆ แล้วคนคนนี้เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ เขาคิดกับคุณแบบคนพิเศษแบบคนรัก เขาคิดกับคุณแค่เพื่อน หรือว่าเขามองว่าคุณนะคะเป็นคนที่เขาเคารพนะ จริงๆ แล้วตัวของเขาที่มาทำดีกับคุณและทำสิ่งต่างๆ ให้คุณ มันเกิดจากการที่เจ้าตัวเขารู้สึกพิเศษจริงๆ หรือว่าเขาทำเพราะว่าเขารักษาหน้ารักษามารยาทนะคะ วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกล้วงใจกันค่ะ ใครบางคนซึ่งคุณอาจจะกำลังมีใจให้หรือกำลังเปิดใจในการสื่อสารหรือพูดคุยกัน จริงๆ แล้วคนคนนี้กำลังคิดและกำลังรู้สึกอย่างไรนะคะ ในหัวของเขาคิดนะคะยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ ทีนี้แม่หมอจะมาเปิดดูพลังงานตัวตนของเขาหน่อยนะคะ ว่าจริงๆ แล้วตัวตนของคนคนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงตรงกับสถานการณ์ตรงกับคนที่คุณเจอไหมนะคะ พลังงานของไพ่กองนี้เป็นแบบองค์รวมอะคุณลูกดวงนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรง หรืออาจจะไม่ตรงเลยขอให้คุณลูกดวงทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมนะคะ มาดูกันเนาะตัวของเขาเนี่ยมองคุณใน position ไหนนะคะ เขากำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้มาดูพลังงานกันค่ะ Three of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นการคุยกันทางไกลนะคะ บางคนอาจจะเป็นการเจอกันจากในโซเชียลมีเดียนะคะ บางคนอาจจะได้เจอกันจากในแวดวงของการงานหน้าที่ตำแหน่งนะบางท่านอาจจะมีการคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา หรืออาจจะเป็นใครบางคนซึ่งอาจจะมาจากการงานนะคะ Three of Wands นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะไพ่ตกออกมาเลยเนาะ แล้วก็ต่อมาได้ The High Priest นะคะ จากพลังงานใดๆที่เกิดขึ้นนะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขาน่าจะมีการคุยกันมา บางคนเนี่ยอาจจะเป็น 3 สัปดาห์ถึงประมาณ 10 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้เนาะจริงๆแม่หมอมองว่าคุณกับเขาว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนเราเคยเป็นคู่ที่เคยช่วยเหลือกัน หรือได้รับคำแนะนำปรึกษากันในเรื่องราวของการเรียนการศึกษา พูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเรียนการงานนะ หรืออาจจะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจ หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างลึกๆที่ปิดเอาไว้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วมองว่า ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่แหละ อาจจะสนใจซึ่งกันและกันนะ แต่ตัวของคุณอาจจะไม่เคยถามเขาตรงๆ ว่าจริงๆแล้วเขาคิดกับคุณแบบไหน หรือเขาวางคุณลูกดวง เอาไว้ใน position ไหนประมาณนี้นะคะสำหรับเขานะเขามองว่าตัวของคุณมีเสน่ห์มีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่มันดูลึกลับ มันน่าค้นหา มันน่าเข้าใกล้นะคะ มันน่าที่จะแบบอยากลองเปิดใจในการคุยดู หรืออยากลองพัฒนาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ดังนั้นจากพลังงานใดๆที่เกิดขึ้นแม่หมอก็เลยรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความคิดหรือเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะลองพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันเติบโตให้มันก้าวหน้าให้มันเดินหน้าต่อไปเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาน่าจะแบกรับความรู้สึกอะไรบางอย่างเอาไว้มากมายในใจแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าที่จะพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณนะคะจริงๆแม่หมอมองว่าเขา เขาน่าจะสนใจคุณ แต่ว่าเขาไม่มั่นใจว่าตัวของคุณจะคิดและรู้สึกยังไงตัวของคุณมีใครในความสัมพันธ์นี้ไหม เพราะว่าตัวของเราอาจจะยังไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักหรือความรู้สึกออกมาตรงๆ ประมาณนี้นะ แต่มันเป็นไปได้ว่า เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาช่วยคุณในการแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆ สิ่งต่างๆ หรืออะไรบางอย่างประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันนะ สิ่งที่เขาปฏิบัติกับเราเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขามีใจให้หรือเขาแค่มีเน็ตหรือเขาทำไปตามมารยาทเฉยๆนะคะ The Tower นะ ได้พลังงาน The Judgment นะคะ และได้ Energy นะคะ พลังงานของ The Devils นะคะ อาจจะมีในเรื่องราวของกิเลสตัณหาราคะนะคะ หรือความรู้สึกนะคะ อะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ เหมือนคนคนนี้เคยเจอการผิดหวัง เจอการเสียใจ เจอการแตกหักในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาก่อน แม่หมอรู้สึกว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอะ ในคู่ของคุณน่ะ ที่อาจจะเคยเจอการสูญเสียเจอการผิดหวังอะไรบางอย่างจากในอดีตมา หรือว่าอาจจะเป็นตัวของคุณลูกดวงเองด้วยนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวของคุณที่เคยคุยกันก็ได้นะ แล้วก็เลิกลากันไปแล้วกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ การที่คุณกับเขาเนี่ยมาคุยกันในรอบนี้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งตัวเลย แต่การที่เขาเข้าหาคุณแม่หมอมองว่ามันมีเรื่องราวของกิเลสตัณหา มันมีเรื่องราวของความสุข มันมีเรื่องราวของความรักในอะไรบางอย่าง เพียงแต่ว่าแค่ยังไม่ชัดเจน หรือยังมีความคลุมเครือในอะไรบางอย่างนะคะ เขาชอบตัวตนในสิ่งที่คุณเป็น เขาชอบที่คุณอาจจะเป็นคนจริงใจนะ คุณค่อนข้างเป็นคนเปิดเผยนะคะ รู้สึกยังไงบอกตรงๆนะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของคุณเป็นคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาคุ้นเคยจังเลยนะ คุ้นเคยกับคนคนนี้มากๆ มันเหมือนเคยเจอหรือมันเหมือนเคยคุยกันมาจากในอดีต หรือมันอาจจะรู้สึกได้ว่าพอได้มาคุยกันแล้วมันเกิดความ spark อะไรบางอย่างอย่างรวดเร็ว เหมือนกับเราเนี่ยอาจจะเคยพบเคยเจอกันในจากอดีตชาติ หรือแบบว่ามันอาจจะเป็นคู่ทางจิตวิญญาณกันก็ได้นะ ดังนั้นกับคนคนนี้แม่หมอมองว่าเขามีความรู้สึก อะไรบางอย่างที่พิเศษกับคุณ แต่ว่าเขายังไม่มั่นใจว่าตัวของคุณจะคิดไปในทิศทางเดียวกันไหมหรือยังไง แต่คนนี้มีความแอบชอบ หรือแอบปลื้ม หรือมองคุณในอารมณ์ของคนพิเศษคนหนึ่งแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เรากับเขาจะพัฒนาได้มากกว่านี้ไหม คุณกับคนคนนี้จะพัฒนาไปไกลกว่านี้ได้หรือไม่ Two of Wands ค่ะ ได้พลังงานของไพ่ Knight of Swords นะคะ และได้พลังงาน Six of Wands สำหรับแม่หมอมองว่ามันมีแนวโน้มเป็นไปได้นะ มันมีแนวโน้มที่จะเติบโตและเป็นไปได้แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนคุณอาจจะคุยกันจากที่ไกลๆใช่ คุณอาจจะคุยกันจากที่ไกลๆ คุณอาจจะไม่ได้คุยกันในสถานที่ที่ใกล้ชิดมากมายอะไรบางอย่างมากนักนะคะ อย่างเช่นส่วนใหญ่เราอาจจะมีการคุยกันจากในโซเชียลมีเดีย หรือบางคนอาจจะเป็นการแบบเหมือนได้เดินทางไปทำงานร่วมกันบ่อยๆ เจอหน้ากันในที่ทำงาน อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการต่อยอด มันมีการพัฒนา มันมีการเติบโตในอนาคตได้ค่ะ และได้ Six of Wands นะ ถ้าตัวของคุณน่ะกล้าที่จะลุกหน่อย นะคะแม่หมอมองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะใจของกันและกันหรือจะมีโอกาสที่แบบมันเหมือนคุณจะเผด็จศึกกับเขาในครั้งนี้ได้นะถ้าตัวของคุณลูกดวงเป็นคนที่จะลุกจีบเขาอะมองว่ามีโอกาสที่คุณจะชนะใจแล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราทั้งคู่ไปมาหาสู่กันอาจจะยังไม่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันหรือสร้างครอบครัวด้วยกัน หรือแบบว่าเป็นการคิดที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกันตลอดเวลาประมาณนี้แต่บอกเลยว่า ความสัมพันธ์เนี้ยต่อยอดได้ประมาณนั้นนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาสนใจในตัวของคุณเป็นทุนเดิมประมาณนั้นเนาะอะทีเนี้ยถ้าเราเปิดใจให้คนคนนี้นะคะ ถ้าคุณลูกดวงเปิดใจให้คนคนนี้ความรักของคุณน่ะมันจะเป็นแบบไหนดีหรือไม่ Knight of Cups นะคะและได้อีกหนึ่งใบเนาะได้พลังงานของ Queen of Cups แม่หมอมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเด็กกว่าคุณก็ได้นะหรืออาจจะมีนิสัยของความเป็นเด็กเนาะคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความโรแมนติกนะเขาเหมือนเขารู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรคุณเป็นคนยังไงคุณอยากกินอะไรคุณชอบในสิ่งไหนอะไรแบบเนี้ยเหมือนคนคนเนี้ยเขารู้จักเขารู้ใจคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แม่หมอมองว่าคุณลูกดวงจะมีความสุขมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขเรารู้สึกได้ว่าเราได้รับความโรแมนติกเราได้รับการเอาใจใส่จากคนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่อาจจะในบางครั้งก็ใจร้อนแต่ในบางครั้งบทจะใจเย็นก็คือเย็นมากนะคะแล้วก็มักจะเซอร์ไพรส์คุณหรือทำอะไรพิเศษๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ค่ะถ้าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็มองว่าเป็นคู่ที่มันเหมือนกับมันน่าจะเริ่มมีใจให้กันมาแล้วนะคะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างถูกใจกันดังนั้นความรักของคุณน่ะมันก็จะเป็นไปใน way ที่สวยงามมีความสุขมีความโรแมนติกคุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจเหมือนเราทั้งคู่สามารถที่จะเปิดใจคุยกันในเรื่องราวที่มันอาจจะ ลึกซึ้งนะคะหรืออาจจะคุยกันแบบ deep talk ได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะทีนี้ต่อมานะคะความในใจที่เขาอยากบอกคุณสิ่งที่เขาไม่เคยบอกเลย I love you ค่ะเขาอยากบอกว่าเขารักคุณหรือเขาชอบคุณนะคะสำหรับพลังงานของคนคนนี้นะ I fell in love with you at the first sight นะคะเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกเห็นเขาเข้าหาคุณเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณจริงๆความรักของเขามันเกิดขึ้นแล้วนะคะและ I would like to know you more I would like to meet you เขาอยากเจอคุณในเร็วๆนี้ค่ะนี่ก็คือพลังงานสำหรับในวันนี้นะคะและนี่คือการเจาะลึกล้วงใจใครบางคนซึ่งคุณคิดถึงเป็นคนแรกเลยที่คุณได้เปิดมาเจอไพ่กองนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆได้เลยค่ะหรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะอยากเจาะลึกนะคะเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักนะคะจริงๆแล้วคนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ไหมจะได้รับความชัดเจนหรือเปล่าแนะนำสามารถจองแบบพิมพ์เข้ามาได้นะคะจะได้รับคำทำนายใน24ชั่วโมงได้รับคำทำนายเป็นข้อความเสียงขอรูปคนรักของคุณ1ใบประกอบในการเปิดไพ่พิมพ์เล่าสถานการณ์คร่าวๆมาได้ หรือสำหรับใครบางคนอยากระบายความในใจค่ะ อยากเล่าให้แม่หมอฟังนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ไพ่เนี่ยช่วยแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางความรักครั้งนี้อย่างเจาะลึก แนะนำสามารถนะคะจองเป็นโปรแบบโทรมาได้เลยมีทั้งแบบ 30 นาทีและครึ่งชั่วโมงค่ะ ยังไงขออวยพรให้ความสัมพันธ์นี้ของคุณลูกดวงกับเขานะคะ มีโอกาสพัฒนาและเติบโตขอให้คุณกับเขาได้มีโอกาสจริงจังกันค่ะ